ขออภัยแต่คุณใช้งานเสียงขั้นสูง ครบจำนวนที่กำหนดต่อเดือนแล้ว คุณสามารถเปลี่ยนไปใช้โหมดมาตรฐานเพื่อแชทต่อได้
พูดเลยอ่ะ
แหม
เปลี่ยนกลับไปใช้เสียงมาตรฐาน
แหมครับผมเพื่อนๆครับเมื่อกี้คือพี่โจใช้หมดเต็มตามจำนวนเขาบอกอะไรนะเขาพูดเลยใช่ไหมครับพี่โจ
ขออภัย
ขออภัย คุณใช้หมด
คุณได้ใช้โหมดเสียงขั้นสูงตามจำนวนเวลาที่กำหนดแล้ว
เอ่อ คือเมื่อกี้เป็น Advanced Voice Mode ใช่ไหมครับ
ครับใช่ครับ
แล้วเขาเขาก็จะมีปุ่มให้เราบอกว่ากลับไปเป็นอะไรนะครับพี่โจเมื่อกี้เสียงมัดมัด
เสียงแบบปกติมาตรฐานอ่า
เออแต่ว่ามันก็มีคำถามจากเพื่อนๆว่าเอ๊ะ ทำไมตอนเราสาธิตของแต่ละคนน่ะ
สิ้นสุดการแชร์ด้วยเสียงหลังจากหนึ่งนาทีและ
มีของพี่โจเป็นเสียงผู้ชายของพี่หมอคอมเป็นเสียง
สิ้นสุดการแชร์ด้วยเสียงหลังจากหนึ่งนาทีและสี่สิบสิ้นสุดการแชร์ด้วยเสียงหลังจาก
ผู้หญิงอย่างเงี้ย
ครับ
มันมันมันเปลี่ยนได้เราได้ยินมาว่ามีเก้าเสียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
วันนี้พี่โจมามามาเปิดให้ฟังสักนิดนึงได้ไหมครับว่า
ไม่มีบทถอดเสียง โปรดติดตามคำบอก
อ่า
แล้วครับถ้าเปิด
อ่ะ
transcript เป็น
เราเราจะต้องทำยังไงในการเข้าไปเลือกเสียงครับผม
อ่าได้ครับ
ถ้าคุณอัปเกรด
ก็
อ่า
สลับเป็นโหมดเสียง
เดี๋ยวผมขอเข้าไปในโหมดเสียงเหมือนเดิมก่อนนะครับ
สลับเป็นโหมดเสียงไม่ให้เลือก
ได้ครับเดี๋ยวนะครับ
เชื่อมต่อปุ่ม
เรื่องนี้ครับ
เธอกำลังพยายามหาอะไร
อ่า
อ่ะ
บางอย่างในเพจ
อ่ะ
อ่าอันนี้อันนี้คือเสียงปกตินะครับ
ช่วยอธิบายเพิ่มได้ครับ
พูดเลย
อ่ะ
ในขณะที่เราอยู่ในโหมด เสียงเนี่ย โต้ตอบด้วยเสียงเนี่ย
ครับ
ให้เราปัดไปหาคำว่า
ปิดปุ่ม
คือ
เสียงมาตรฐานปิดเสียงเลือกเสียงปุ่ม
เลือกเสียงครับ
อ๋อคือหนึ่งเราจะต้องเข้า ChatGPT
ยินดีมากครับ ถ้ามีอะไรอยากคุยหรือถามเพิ่มเติม
ใช่ครับ
แล้วก็กดไปที่สลับเป็นโหมดเสียง
ก็ได้เลยครับ
ใช่ครับ
แล้วแล้วก็ให้เขาเชื่อมต่อสำเร็จก่อน
พูดเลย
ใช่ครับ
แต่ตอนนี้ตอน
ให้เขาพูดโต้ตอบกับเราได้
อ่ะพอโต้ตอบแล้วทำไงต่อครับ
เสร็จเสร็จแล้วในระหว่างที่อยู่ในโหมดนี้นะครับ
ครับ
ให้เราปัด ซ้ายหรือขวานะครับ ให้เจอคำว่า
ปิดเสียงเลือกเสียงปุ่ม
เลือกเสียงครับ
อ่ะเลือกเสียงนะครับ
อ่า แล้วก็เคาะเข้าไป
ปิดปุ่ม
อ่ะ
เมื่อเมื่อเราเคาะเข้าไปแล้วนะครับ
ครับ
บริส
อ่า
บริสชูเซวอยส์หัวข้อ
เราเราปัด
ปิดปุ่ม
ซ้ายปัดขวา
ปิดปุ่มชูเซวอยส์หัวข้อ
ปัดขวามาจะเจอคำว่า choose voice นะครับ
ครับ
อ่า แล้วปัดขวามาอีก
บริส
อ๋อนี่
จะเจอชื่อของเสียงนั้นๆครับ
เขาชื่อบริสบริสอะไรนะ
อ่าเสียงที่ผมเลือกปัจจุบันนี้ชื่อ Breeze ครับ
อ่า
เพราะฉะนั้นเวลาเราจะเลือกเสียงเนี่ย เราก็จะใช้ สามนิ้วครับ ปัดซ้ายหรือขวานะครับ อ่า ผมจะลองเลือกปัดขวาก่อนแล้วกันนะครับ
อันนี้บน iPhone กันนะครับเพื่อนๆ
บน iPhone นะครับ ปัดขวาด้วยสามนิ้วนะครับ
หน้าที่สี่จากเก้าเอมเบอร์
นี่ฉันพร้อมจะเริ่มเต็มที่แล้ว
โอ้
ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยดูให้ก่อนก็บอกได้เลย
รบกวนพี่โจเพิ่มนิดนึง วันนี้ผู้ชายผู้ชาย
อ่า นี่ผู้ชาย ผม เดี๋ยว เดี๋ยวผมขออนุญาต อ่า ปิดเสียงพูดแล้วกันนะครับ
ครับ
เสียงพูดปิด
ใช้สามนิ้วปัดซ้ายหรือปัดขวาใช่ไหม
อ่า ใช่ครับ จากนั้นผมก็ใช้สามนิ้วปัดขวาไปอีกนะครับ
สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน ฉันตื่นเต้นดีใจที่จะช่วยงานคุณแล้ว มาเริ่มกันเถอะ
อ่า
อืม
สามนิ้วปัดขวาอีก
ว่าอย่างไรบ้าง ฉันรู้สึกว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี จะให้ฉันช่วยตรงไหนบ้าง
เสียงคนเมื่อกี้น่ารักกว่า
อ่าปัดขวาไปอีกนะครับ
อ่า
สวัสดี
ว่าให้แก่
ดีใจที่ได้พบกัน ถ้าคุณต้องการอะไรก็บอกได้เลยไม่ต้องเกรงใจ
เหมือนคุณครูเลยอ่ะ
อ่า
ฉันพร้อมช่วยเสมอ
อันนี้ปัดขวาไปอีก ไม่ไปแล้วนะครับอันนี้คือเท่ากับว่าตอนนี้เราอยู่ที่เสียงแรก
อันนี้หมด อ๋อ
อ่า อันนี้คือเสียงแรกถ้าเราอยากอยากฟังดูว่ามันคือเสียงอะไรเราก็เปิด
เสียงแรก
เสียงพูดเปิดอยู่
ที่ที่ผม ที่ผมปิดเสียงของ voice over เนี่ย เพราะว่าไม่ต้องการให้เสียงมัน มันตีกัน
ตีกัน อ่า
อ่าแต่จริงๆเราจะเปิดเสียงของ voice over ไว้ก็ได้นะครับ เสียงนี้ชื่อ
สดใสเวล
เมลเมลหรือเวล
ชูเซลเวล
well
เวล แล้วก็ มี
V V E L E นะครับ well
เขามีประเภทของเสียงก็คือ
อ่าประเภทของเสียงก็ปัดไป
สดใสและช่างถาม
อ่า สดใสและช่างถามนะครับอ่าอันนี้เมื่อกี้เราปัด
อ๋อ ครับ
เมื่อกี้เราปัดขวา
อันนี้เราต้องปัดไปทางซ้าย
อันนี้อันนี้อย่าลืมนะครับว่าเวลาเราปัดซ้ายปัดขวาเนี่ยเหมือนกับเวลาเราเปลี่ยนหน้านะ
อ่า
เพราะเวลาเราปัดขวาเนี่ยคือการถอยหลัง
ครับ
เวลาเราปัดซ้ายเนี่ยคือการเดินไปข้างหน้านะครับ
ครับ
อ่า ทีนี้ผมจะลองปัดซ้ายไปนะครับ อันนี้คือเสียงแรกเมื่อกี้เนาะ
ครับ
ปัดซ้ายหนึ่งครั้งปุ๊บ
หน้าที่สองจากเก้าเปิดเผยและกระฉับกระเฉง
ว่าอย่างไรบ้าง ฉันรู้สึกว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี จะให้ฉันช่วยตรงไหนบ้าง
อืม
เมื่อกี้ถ้าเราได้ยินเนี่ยเขาจะพูดว่ากระฉับกระเฉงใช่ไหมครับอ่าเปิดเผยกระฉับกระเฉงนะ
อ่าเปิดเผย ครับ
ถ้าอยากจะฟังว่าชื่อนี้ชื่ออะไรก็ปัดซ้ายกลับมา
เจเนเตอร์
อ่าจน
โอ้
ชื่ออะไรโจนาเธอร์
ชื่อเขายากทุกคนเลย
<laughs> จริงๆก็ชื่อ อ่าจูนิจูนิเปอร์อ่า
จูปิเตอร์จูนิเปอร์อ่าครับ
จูจูนิเปอร์นะครับ อ่า
เปิดเผยและกระฉับกระเฉง
อ่า นี้จะลองปัดซ้ายมาอีกนะครับ
หน้าที่สามจากเก้าร่าเริงและเปิดเผย
สวัสดี ยินดีที่ได้พบกัน ฉันตื่นเต้นดีใจที่จะช่วยงานคุณแล้ว มาเริ่มกันเถอะ
อ่า
อันนี้ร่าเริง
ร่าเริงและเปิดเผยนะครับ
อ่า
อันนี้เสียงที่สามต่อไปเสียงที่สี่
นี่ฉันพร้อมจะเริ่มเต็มที่แล้ว
หน้าที่สี่จากเก้ามั่นใจและมองโลกในแง่ดี
ถ้ามีอะไรจะให้ช่วยดูให้ก่อนก็บอกได้เลย
โอ้
อ่า
เป็นคนมั่นใจแล้ว
มั่นใจมองโลกในแง่ดีสี่แล้วนะ
ครับ
ต่อไปเสียงที่ห้า
นี่
หน้าที่ห้าจากเก้ามีชีวิตชีวาและจริงใจ
ดีใจที่ได้พบกับคุณ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าจะได้ทำอะไรสนุกๆร่วมกันนะ
อ่านี่จริงใจจริงใจ
เออเสียงดูสดใสร่าเริงด้วย
อ่า ปัดไหมครับ
นี่เป็นอย่างไรบ้าง
หน้าที่หกจากเก้าสงบและหนักแน่น
หวังว่าเราจะได้ร่วมงานกันนะ
อ่
โอ้โห
มาดูกันว่าจะเริ่มจากตรงไหนก่อน
า อันนี้หนัก
เออ
ตอนนี้คุณคิดอะไรอยู่
แน่นนะ
เสียงเสียงของพวกเราเนี่ยผู้ชายบางคนเขาก็มีโทนเบสอย่างนี้เยอะๆเหมือนกันนะ
ใช่ใช่ครับอ่านี่เป็นเสียงหนักแน่นหน่อยนะครับ
อ่า
ต่อไปเสียงที่เจ็ด
หน้าที่เจ็ดจากเก้ารับรู้และผ่อนคลาย
สวัสดีเป็นอย่างไรบ้าง มีอะไรในใจก็ถามฉันได้เลยนะ ฉันพร้อมแล้ว
อ่าเสียงของคนรอบรู้เนี่ย
อุ้ยอันนี้เป็นเสียง อันนี้เสียงสาวในฝันผมเลยแบบนี้
<laughs> เสียงคนรอบรู้ชื่ออะไรคนนี้ชื่ออะไร
สาว
เสียงเสียงสาว
<laughs> เสียงซาว
เสียงยี่สิบนะครับ
อ่า S A L นะครับ
อืม อ๋อ
อ่า S A L
รับรู้และผ่อนคลาย
อ่า นี่คือรอบรู้และผ่อนคลายนะครับอ่า
ฟังแล้วสบาย
ต่อไปปัดซ้าย อ่า ปัดซ้ายมาอีกนะครับ
สามนิ้วนะครับ
หน้าที่แปดจากเก้าใจเย็นและตรงไปตรงมา
สวัสดี ฉันอยากบอกว่าฉันตื่นเต้นมากที่จะได้ร่วมงานกับคุณ และอยากจะเริ่มต้นแล้ว คุณมีแผนอย่างไรบ้าง
อ่า อ่า นี่ก็
ใจเย็นและตรงไปตรงมา
อันนี้ใจเย็นตรงไปตรงมานะครับ ฟังดูเสียงนะ ใจเย็นตรงไปตรงมา
ครับ
ปัดซ้ายไหมครับ
หน้าที่เก้าจากเก้าสบายสบายพร้อมความสามารถรอบตัว
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบกัน ฉันคิดว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี
อืม
จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ
อ่า
สบายสบายพร้อมความสามารถรอบตัว
สบายสบายพร้อมความสามารถรอบตัว
แต่ฟังแล้วหดหู่จังคนเนี้ย ไม่ไม่สบายเลย
<laughs> อ่า นี่ก็เป็นเก้าเสียงนะครับ
เมื่อเราเสร็จแล้วแล้วเราต้องการเสียงไหนครับ
อ่า เราต้องการเสียงไหน เราก็เมื่อสมมติว่าเราต้องการ
หน้าที่แปดจากเก้า
สวัสดี
อ่า
หน้าที่เจ็ดจากเก้ารับรู้
สวัสดีเป็น
นี่เป็นอย่างไรบ้าง
หน้าที่หกจากเก้าสงบและหนักหน้าที่ห้าจากเก้ามีชีวิตชีวาและจริงใจ
นี่ ดีใจที่ได้พบกับคุณ วันนี้เป็นอย่างไรบ้าง หวังว่าจะได้ทำอะไร
บริส
อ่าผมชอบไปเสียงบริสเนี่ยนะ
สนุกๆร่วมกันนะ
อ่าครับ
อ่า เสร็จแล้วเราก็ปัดขวาไปหาคำว่า
มีชีวิตเสร็จสิ้นปุ่ม
เสร็จสิ้นครับ
แหมเคาะเลยใช่ไหม
อ่าปัดขวาไปหาคำว่าเสร็จสิ้นเคาะเลยแต่เดี๋ยวผมเลือกเสียงอื่นดีกว่า
มีชีวิตชีวาและจริงใจ
เอา
นี่ฉันพร้อมจะเริ่ม
หน้าที่สี่จากเก้ามั่นใจหน้าที่
เอาเสียงในฝัน
สวัสดี
สามจากเก้า
อ่า
ยินดีที่ได้พบกัน
ร่าเริงและเปิดเผย
เสียงในฝันของพี่หลงนะฮะ
หน้าที่สี่หน้าที่
ครับ
นี่เป็น
ห้าจากหน้าที่หกจากเก้าหน้าที่เจ็ดจากเก้า
สวัสดีเป็นอย่างไร
น่าน่าจะน่า
อ่า
บ้าง
เจ็ดเนี่ยครับเจ็ดเนี่ย
มีอะไรในใจก็ถามฉันได้เลยนะ
อ่
อ่าอัน
ฉันพร้อมแล้ว
า
เนี้ยเสียงในฝันผมสาวในฝันผม
อ่าเสร็จแล้วเราก็ปัดขวานะครับ
ครับ
ปัดขวาไปที่คำว่า
เริ่มแชทใหม่เริ่มแชทใหม่ปุ่ม
เสร็จสิ้นอ่ะ
เสร็จสิ้น
รับรู้และผ่อนคลายเริ่มแชทใหม่ปุ่ม
อ่า
เริ่มแชทใหม่ปุ่ม
อ่ะจริงๆมันจะม
รับรู้และผ่อนคลายหน้าที่แปดจาก
ี
สวัสดี
เก้าเริ่มแชทใหม่
ฉันอยากบอกว่า
ใจเย็นและตรงไปตรง
อ่า
สวัสดี
หน้าที่เก้าสบาย
ตอนนี้เราอยู่ในแชท
ยินดีที่ได้
เริ่มแชทใหม่
เราอยู่ในแชทเนาะ
พบกัน
อ๋อครับ
ฉันคิดว่าเราน่าจะร่วมงานกัน
อ่าเราอยู่ในแชทเพราะฉะนั้น เรา
สบายสบายพร้อมความ
ได้ดี
ปัดไปหาคำว่า
หน้าที่แปดจากหน้าที่เจ็ดจากเก้าเริ่มแชทใหม่ปุ่ม
สวัสดีเป็นอย่างไรบ้าง
อ่าเริ่มแชทใหม่ได้เลยนะครับ
มีอะไรในใจก็ถามฉันได้เลยนะ ฉันพร้อม
อ่า
อ่าปัดไปหาคำว่าเริ่มเริ่มแชทใหม่ได้เมื่อกี้มันเป็นปุ่มคำว่าเสร็จสิ้นเนาะแ
แล้ว
ใช่ครับ
ต่ทำไมบางทีมันก็เปลี่ยนเป็นเริ่มแชทใหม่เอาสรุปเป็นว่าได้ทั้งสองปุ่มนะครับถ้าเจอเสร็จสิ้นก็ได้หรือว่าครับอ่าเริ่มแชทใหม่ก็ได้นะครับ
อ่า ครับ
อ่าสมมติเคาะเข้าไปปั๊บ
เริ่มแชทใหม่ไม่ให้เลือกไม่ให้เลือกปุ่ม
อ่า
อ่า ตอนนี้ พอปัดเข้ามาที่เริ่มแชทใหม่เขาก็จะกำลังเชื่อมต่อ
กำลังเชื่อม ChatGPT เลือกเสียงปุ่ม
อ่าเขาก็มาแล้วนะครับ
คุณน่ารักจังเลย
แล้วก็
อ่ะ
อ่าอยากให้ช่วยติดตามเรื่องอะไรครับ
อุ้ยทำ
พูดเลย
ทำไมครับมาล่ะ
ไม่ต้องการคำว่าครับคุณต้องพูดว่าค่ะ
ขอโทษด้วยนะครับ เดี๋ยวจะปรับให้ตามที่คุณต้องการครับ
พอมันเป็นโหมดเสียงมาตรฐานแล้วมันฟังไม่
พูดเลย
อ่า
ไม่เพราะเลยอ่ะ
คือต้องบอกว่าไอ้โหมดเสียงมาตรฐานเนี่ย
ครับ
หนึ่งนะครับเสียงเวลาเอามาใช้จริงไม่ค่อยตรงปก
อืม
คือเสียงมันจะมีการ drop ลงมานะครับเรื่องของอ่าความถี่ของเสียงเรื่องของความสูงต่ำของเสียงก็จะไม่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 ค่อยเหมือนกับที่เราเลือกจริงๆแต่ถ้าสมมติว่าเป็นโหมดอ่า Advanced Voice Mode เนี่ยคือเสียงจะตรงตรงเลย
มันตรงปก
นะครับอันนี้อันนี้จะฟังแล้วแบบเหมือนกับว่าเอ๊ะมันคนละคนกันหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่คนละคนกันนะครับคือคนเดียวกันอ่ะสมมติว่าผมลองเลือก
เลือกเสียงปุ่ม ChatGPT
ตอนนี้เราเลือก
รับรู้และผ่อนคลาย
เสียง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 ในฝันของพี่หลงอยู่นะ
เสียงที่เจ็ด อ่าเสียงที่เจ็ด
อ่าสมมติว่าเราจะผมจะไปเลือกเสียงสุดท้ายเลย
หน้าที่เก้าจากเก้าสบายสบายพร้อมความสามารถรอบตัว
สวัสดีครับ ยินดีที่ได้พบกัน ฉันคิดว่าเราน่าจะร่วมงานกันได้ดี
โอ้อันนี้ วางยากมากเลยอ่ะ
อ่า
จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดีล่ะ
อ่าแล้วผมจะ
เริ่มแชทใหม่ปุ่ม
มาที่เริ่มแชทใหม่นะครับ
เริ่มแชทใหม่ไม่ให้
อ่าเขาก็ต้องเชื่อม
อ่า
ไม่ให้เลือกปุ่ม
ต่อใหม่อีก
ครับเชื่อมต่อใหม่อ่าลองดูว่าเสียงจะเปลี่ยนไหมนะครับ
กำลังเชื่อมต่อ
ครับ ใช้เวลานิดนึงนะคนใช้เยอะช่วงนี้ครับ
ครับ อ่า
อ่า เดี๋ยวเรามาก่อนที่เขาจะเชื่อมนะครับพี่โจ
กำลังข้อผิดพลาด
ครับ
อ้าวเขาผิดว่า
อ่า ข้อผิดพลาด
ตกลงปุ่ม
ช่วงนี้คนใช้เยอะอาจจะต้องใจเย็นรอหน่อยนึงอ่า
เสร็จสิ้นปุ่ม
อ่า ครับผม
ลองดูนะครับว่าเสียงจะมาไหม
เรื่องของ ระบบปฏิบัติการ Android นะครับ
ครับ
ช่วงนี้ฝากทาง OpenAI นิดนึงได้ไหมครับ
อ่า ก็เนื่องจากว่า ทาง Android ก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรนะครับ ในเรื่องของการโฟกัสปุ่มต่าง
อย่างเช่น ตอนลงชื่อสมัครใหม่อะเนาะ
ๆครับผม
เขาจะต้องใส่ชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิด
จริงๆต้องบอกว่า iOS ก็มีอยู่ช่วงเหมือนหนึ่งเหมือนกันนะครับ ที่ทำไม่ได้
อืมแต่ตอนตอนนี้
เออ
iOS ทำได้
ครับผม
กับสองคือตอนเลือกเสียงเนี่ย เออมันจะเป็นปุ่ม Unlabel ครับพี่โจ
ครับผม
พอกดเข้าไปแต่หาปุ่ม ยืนยันไม่เจอ
อืม
คือของ
เลือกได้แต่ยืนยันไม่ได้
Android ใช้สองนิ้วปัดซ้ายกับปัดขวานะครับ
ครับ
เลือกเสียงได้แบบนี้เลยตอนที่เข้าไปพอเขาให้คุณเลือกเสียงปุ๊บ
อ่า ครับผม
เลือกได้แต่จะกดยืนยัน
อ่า ไม่ได้
ไม่ได้เพราะ Talkback ไม่โฟกัส
ครับ
โอ้เศร้าเลย
<laughs>
แต่ตอนนี้ OpenAI ของเครื่องพี่โจ
มาหรือยังครับ
มายังครับ แมวแมว
ปุ่ม
อ่า
อ่า
ปิดเสียงปุ่มเสียงมาตรฐานข้อมูลอัปเกรดเป็น
น่าจะ
ครบปิดปุ่มปิดปุ่ม
อ่า
เดี้ยงไปแล้วนะครับอ่า
เรียบร้อยนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็น
สิ้นสุดการแชทด้วยเสียงหลังจาก ยี่สิบห้า วินาที
เก้าเสียงใช่ไหมครับพี่โจ
สิ้นสุดการแชทสิ้นสุดการแชทด้วยเสียง
ครับผม ใช่ครับ
รับ plus ปุ่ม
ที่ ทุกคนสามารถ
แท็บสลับ ChatGPT
ไปลองเล่นได้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ก็พอเปลี่ยน
ChatGPT
พอเราเปลี่ยนปุ๊บมันก็
ChatGPT สลับเป็นโหมดเสียง
เดี้ยงเลย
มันก็เดี้ยง <laughs> มันก็จริงๆมันก็ทำงานเลยนะครับ
วิธีการ วิธีการแก้ตอนที่กดเข้าไปแล้วมันไม่เชื่อมต่อไม่เชื่อมต่อทำยังไงครับ
พูดเลย
อ่านี่เราเนี่ยเราเราก็ออกแล้วก็เข้าใหม่ครับ
เออปิดแอปเข้าใหม่
ปิดแอปไปเลย
มามายังครับมายังครับ
ติดตามอะไรต่อครับ
วาย
เนี่ยครับคือเสียงที่เราเลือกเมื่อกี้
อยากให้ผมช่วยเรื่องไหนหรือเปล่า
เนี่ยมันมันดู drop กว่าเสียงที่ที่เขาให้
พูดเลย
เสียงคุณมันไม่ตรงปกเหมือนกับที่ผมเลือก
ฟัง
และแล้วผมจะบอกว่าการโต้ตอบของเขาก็
โอ้เข้าใจแล้วครับ
ไม่ฉลาดเหมือนกับตัวตัว voice เอ่อ
คุณกำลังเล่นกับประโยคนี้อยู่ใช่ไหมครับ
advanced voice นะครับ
มันช้า
มีเรื่องไหนที่อยากคุยต่อหรือเล่าเพิ่มเติมไหม
ถ้า Advanced ไว้หมดเราขัดจังหวะได้เลย
พูดเลย
ใช่เราขัดจังหวะได้เลย แล้วเขาจะมีความเข้าใจอะไรที่มากกว่านี้นะครับ
แต่ตรงนี้เราต้องขัดจังหวะด้วยการกดปุ่มขัดจังหวะ
ต้องกด ใช่ครับ
โอ้มันยากขึ้นนะครับ
ครับผม
แหมโอเคครับพี่โจฝากอะไรกับเพื่อนๆนิดนึงครับก่อนที่เพื่อนๆจะเล่นกับ ChatGPT จนเพลินครับ
อ่าก็
เชื่อเขาได้แค่ไหนครับ
จริงๆต้องบอกว่า เอ ไอ ก็คือ เอ ไอ นะครับ
ครับ
เอ่อ เอ ไอ เนี่ยมันได้มาจากการรวบรวมข้อมูลที่มากมายมหาศาลแต่แน่นอนแหละ ความรู้มันมีมากกว่าที่อยู่ในสมองเราแน่นอน
ครับ
นะครับ เพียงแต่ว่า ไอ้สิ่งที่เราจะเชื่อได้ไม่ได้ไม่ถ้าเราได้ข้อมูลมาจาก เอ ไอ แล้วเนี่ย
อ่ะ
เราควรจะลองไปหาข้อมูลนั้นซ้ำจากแหล่งข้อมูลอื่นอีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อเพื่อความ มั่นใจเพื่อความชัวร์โดยเฉพาะข้อมูลที่ เป็นเรื่องที่เราอาจจะต้องเอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องงานเรื่องอะไรเงี้ยเนาะก็ ยังไงเราก็อย่าไป อย่าไป
เชื่อมั่น
เชื่อเชื่อมั่นใน เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังยังไงมันก็ยังเป็นโปรแกรมยังไงมันก็ยังไม่มีความสามารถเท่ากับมนุษย์แน่นอนนะครับเพราะนั้นก็เล่น
อืม
เอ ไอ เราก็ต้องเล่น เอ ไอ มันเล่นอย่างฉลาด เล่นอย่างรอบรู้เล่นอย่างรู้เท่าทัน นะครับเราเราเราจะไม่เอาชีวิตของเราไปฝากไว้กับ เอ ไอ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
แต่อย่าเพิ่งหลวมตัวนะครับหกเก้าเก้าถ้าคุณถ้าคุณแบบว่าเออไม่ไม่มีปัญหาทางด้านหนี้สิน
ครับ ครับ
อ่าก็จัดไปหกเก้าเก้าต่อเดือน
แต่จริงๆผมผมบอกว่าถ้าถ้าเราอยากจะเสียเงินหกเก้าเก้าเพื่อเอามาคุยเล่นอย่างเงี้ย
ครับ ไม่ไม่
อาจจะไม่คุ้มนะฮะ
ไม่คุ้มนะ
ไม่คุ้มเพราะว่าจริงๆจริงๆแล้วต้องบอกว่าตัว ChatGPT เนี่ยมันทำอะไรได้เยอะกว่านั้นถ้าสมมติว่าเกิดเราคิดว่าเราซื้อมาแล้วเราต้องการที่จะเอามาทำงานด้วยเอามาเล่นด้วยเอามาก็ก็โอเคก็ตัดสินใจได้นะครับแต่ถ้าจะซื้อมาคุยเล่นอย่างเดียวไม่คุ้มแน่ๆนะครับ
แล้วก็ ข้อมูลเพิ่มนะครับคือ สี่สัปดาห์
อืม
คุณจะได้คืนมาประมาณยี่สิบกว่านาทีเนี่ยนะครับ
ครับผม
เออของผมเจ็ดพฤศจิกาเดือนหน้าเลยครับพี่โจถึงจะได้กลับมาเล่นเขาเขาบอกนะครับเพื่อนๆว่าวันไหนเราจะได้
โอ้ ครับ
reset Advanced Voice Mode คืนมานะครับผม
อ่าครับ
อ่ะหรือมีอีกเทคนิคนึงครับพี่โจ
ครับ
อยากเล่นเสริมทำยังไงครับ
อยากเล่น
อยากเล่นอีกสักครึ่งชั่วโมง
อยากเล่นอีกสักครึ่งชั่วโมง ก็
ไป
ไป sign out <laughs> ไป log out ออกนะครับแล้วก็ไป sign in ด้วยอีเมลอื่นนะครับ
อ่าคุณมี Apple คุณก็ล็อกอินด้วย Apple
log in ด้วย Apple มี Gmail ก็
คุณมี
log in ด้วย Gmail
สอง Gmail ก็
ครับ
<laughs> สอง
ใช่ครับ
สอง Account นะครับ
ใช่ครับ
ของผมพี่โจไปกี่ Account แล้วครับ
เอาไปสามนะครับ
อ๋อ แต่แต่ตอนนี้มีคนโทรมาติดต่อเราแล้วเราจะต้องขอตาลัวเอ้ย
ครับ ตัวลาครับ
ไปก่อนแล้วครับขอบคุณพี่โจเมืองนนท์ครับ
ครับผมครับผมครับสวัสดีครับ
ลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ